สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ LugjunSP Channel ค่ะ วันนี้มาเปิดคลิปแบบหน้าสดมากนะคะ เพราะวันนี้นะคะ เราจะมาท้าพิสูจน์แดดประเทศไทยนะคะด้วยนี่เลยค่ะครีมกันแดด V ทู UV นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้คือดีมากนะคะ ลองใช้มาได้สักพักแล้วก็คือ love เลยนะคะ คือไม่วอก คือแบบ คือบางทีกันแดดทาเราชอบวอกกับทุกคน แล้วคือแบบเนาะมันก็สำคัญนะคะ แต่งหน้าหน้าลอยก็ไม่ได้ถูกไหม แล้วคือตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ยิ่งแบบว่าแดดร้อนๆมลภาวะแบบนี้นะ เรากลัวแบบสิวอุดตรงสิวอุดตันบอกเลยว่าตัวนี้คือไม่ทำให้อุดตันด้วยนะคะ คือดีมากจริงๆ แล้วก็บอกเลยวันนี้เดี๋ยวเรานะคะ จะออกไปข้างนอกเนาะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าไปข้างนอกแล้วเราก็จะไปดูกันว่าผ่านไปแล้วเนี่ยน่าจะมันไหม จะเป็นยังไงกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเขาเนี่ยสามารถเสริมเกราะป้องกันนะคะมลภาวะและฝุ่นควันได้นะคะเพราะเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลย นอกจากนั้นบอกเลยว่าอ่อนโยนนะคะเหมาะกับผิวแพ้ง่าย ปราศจากน้ำหอมและพาราเบนค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นสูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นสูตรน้ำทุกคนเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทิ้งคราบขาวด้วยไม่ต้องเป็นขุยนะไม่ต้องกลัวค่ะ แล้วก็ลดมันนะคะ ลดความมันในรูขุมขน ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะบอกเลยว่าผิวจะสวยขึ้นได้เนี่ยต้องได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์และสม่ำเสมอนะคะ ก็คือต้องใช้ทุกวันนะคะ อย่างสม่ำเสมอนะทุกคน ไม่ว่าจะเราจะทำงานนะคะ work from home เราก็ต้องทากันแดดนะคะ เพราะว่าเราจะมีแบบแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมเนาะบอกเลยว่าป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ แล้วบอกเลยตัวนี้เป็นมิติใหม่ของครีมกันแดดค่ะ ไม่ทำให้ผิวหมองคล้ำระหว่างวันด้วยนะคะ ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะ นอกจากนั้นหน้าไม่หมองคล้ำสวยใสตลอดวันเลย แล้วก็ปกป้องผิวนะจากแสงแดดระดับสูงได้ด้วยนะคะ อากาศประเทศไทยเราร้อนแบบนี้บอกเลยว่ามีตัวนี้คืออยู่จริงๆทุกคน แล้วก็คืนความสดใสให้กับผิวมอบผิวที่ดูเปล่งประกายนะคะ โอ้โห ดีมากจริงๆนะคะชดาไปแปลงร่างมานะทุกคน อันนี้คือวันนี้บอกเลยว่าแต่งหน้าแบบลุคเบาบางมากนะคะ ไม่ไม่ลงรองพื้นนะคะ แล้วก็ไม่ลงคอนซีลเลอร์ไม่ลงอะไรเลยนะคะ เพื่อที่จะแบบทดสอบประสิทธิภาพของครีมกันแดดจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ลงแป้งด้วยลงแค่แบบใต้ตาแค่นิดเดียวเองนะ ตรงหน้าคือไม่ได้ลงเลย นี่ก็คือเป็น เป็นกันแดดล้วนๆนะคะ แล้วก็แบบปัดกงปัดแก้มแบบน้อยมากทุกคนแต่งหน้าน้อยมากวันนี้นะคะ เขียนคิ้วเฉยๆนะคะ ไม่อยากเป็นแม่ชีไปเอ่อทำพิสูจน์ในกันวันนี้นะคะ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะไปพิสูจน์โดยการที่ เราจะแกล้งทำแบบว่าฝนตกทิพย์นะคะ ฝนตกทิพย์ ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ากันน้ำได้จริงเปล่าไปดูกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่สถานที่จำลองฝนทิพย์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ไปดูเลย เดี๋ยวลูกจันจะเอาน้ำโดนข้างหน้านี้นะ เอออ่า อยากจะแบบ ข้างหน้าเลยไหม ข้างหน้าพอเดี๋ยวไม่มีอาการเปรียบเทียบนะคะ ทุกคนลูกเจนตอนนี้คือเปียกน้ำแล้ว เปียกแล้วเปียกไปเลยหนึ่งสองสาม นี่นะคะน้ำแบบหยดติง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 เลยนะ ก็คือจะไม่โดนคิ้วทุกคนเดี๋ยวคิ้วหายนะคะ นี่ โดนนะตอนนี้มันดีมากเลยไม่มีอะไรติดมาเลยนะ เอาน้ำแบบโดนหนักมาก โอเค นี่นะคะเป็นการแบบพิสูจน์กันแดดวิธีใหม่ ดูทุกคนดูใกล้ๆ นี่นะน้ำเต็มเลยเดี๋ยวเราไปเช็ดหน้ากัน เมื่อกี้นะคะทุกคนเราได้มีการจำลองฝนทิพย์ไป นี่น้ำคือแบบจะปิวแบบนี้เลยนะคะแต่คือบอกเลยว่าแบบไม่หลุดกันแดดไม่หลุดทุกคนคือดู ดีมากชอบนะคะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวลูกจันไปไปไปผมอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะแล้วเดี๋ยวเย็นนี้น้องค่ำๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าจะมันไหมจะเป็นยังไงบ้างนะคะกับกันแดดนะคะ วี ทู ยู วี ค่ะไปดูกันดีกว่านี่นะคะทุกคนเราอยู่ข้างนอกเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำธุระกันนะคะตอนนี้ก็แดดแรงมากนะคะแต่ก็ต้องใส่แมสด้วยเนาะทุกคนเพราะว่าโควิด สิบเก้า เนาะตอนนี้บริเวณที่ลูกจันอยู่ไม่มีคนนะคะก็เลยเอาแมสลงได้เนาะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่ทุกคนวันนี้กลับมาแล้วนะคะก็ตอนนี้สามทุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะมาซับหน้ากันว่าเป็นยังไงบ้างอยู่ทั้งวันเลยนะ อ่าเลิศบอกเลยว่าหน้าไม่มันนะคะแล้วก็ตัวนี้ดีมากจริงๆทุกคนใครนะคะกำลังตามหาครีมกันแดดอยู่บอกเลยว่าต้องไปจัดใช้แล้วรักใช้แล้วชอบแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกจันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ